วันนี้มาดูเคสจริงกันค่ะ กล้ามเนื้อลอมบอยมีจุดกดเจ็บส่งผลให้มีอาการปวดลึกๆบริเวณใต้สะบัก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ค่ะคือแนวของกระดูกสันหลังนะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ค่ะคือในส่วนของ กระดูกสะบักนั่นเอง เดี๋ยวเรามาหาตำแหน่งของสะบักนิดนึงนะ ให้คนไข้ไพล่หลัง อ่ะ สะบักก็จะเห็นชัดเจนได้เพิ่มมากขึ้น ตรงนี้ค่ะ ขอบตรงเนี้ยนะคะ มันจะมีกล้ามเนื้อชุดหนึ่งที่ไปยึดเกาะอยู่กับสันหลัง เราเรียกว่ากลุ่มกล้ามเนื้อลอมบอยนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าจับตรงเนี้ยเนาะ เกร็งเลยตึงเลยค่ะ จริงๆมันก็จะมีกล้ามเนื้อหลายกลุ่มนะอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการคลายกัน แต่การที่เราจะคลายนั้นค่ะ เราไม่สามารถที่จะแบบไปเริ่มจากการกดจุดแรงได้ เพราะว่าอาจจะทำให้มันบาดเจ็บซ้ำได้นะคะ ใช้สเปรย์ ไปก่อน ลูบไปให้ทั่วหลังนะคะ เราจะทำการ คลายกล้ามเนื้อตรงบริเวณบ่าก่อน สองมือของเราค่ะ กดลงไป กดสลับซ้ายขวานะ ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ กดลงไปค่ะ สลับซ้ายขวา เตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อก่อน เสร็จแล้วเราอาจจะลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง อย่า กดแรงจนเกินไป ถึงแม้ว่าเขาจะ เจ็บนะคะ แค่ด้านเดียว แต่ว่าให้เราทำทั้งสองด้านไปเลย เน้นข้างที่เจ็บนะ โอเค ถ้าใช้ออยล์ร่วมด้วยค่ะ เราอาจจะลูดแบบนี้ลงไปได้ เบาๆก่อนนะ เน้นว่าเราจะเริ่มต้นเบาๆก่อนเท่านั้นค่ะ โอเค เมื่อคลายกล้ามเนื้อไปสักพักแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แนวบ่าก่อน บางคนถ้าเป็นนานแล้วก็จะมีอาการ ปวดนะคะของบ่าร่วมด้วย บางคนอาจจะปวดร้าวลงไปแขนได้เลยค่ะ นะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะ จังหวะกดไปเนี่ย มันมีกล้ามเนื้อเกร็งอยู่ กลึกเห็นไหม กลึกเลย นะคะ เราค่อยๆ เราจะไม่แบบว่าไปจี้เขานะคะ แต่เราจะค่อยๆคลายไป โอเค นวดขึ้นไปค่ะ ค่อยๆ ช้าๆ ไม่รีบนะคะทุกคน จุดกดเจ็บเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว นอกจากจะส่งผลให้จุดนั้นเนี่ยเจ็บในระยะยาวก็อาจจะส่งผลให้มีอาการปวดร้าว ลงไปยังส่วนต่างๆได้ค่ะ เราจะคลึงบ่าก่อนนะคะ ให้บ่าเนี่ย นิ่มนะคะ ให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว สามารถใช้เป็นปลายนิ้วก็ได้ค่ะ วางลงไปนะ แล้วก็ทำการคลึง คลึง บางคนเจ็บมาก ถ้าเราไปใช้นิ้วแหลมเลย ก็อาจจะปวดมากขึ้นได้ คลึงเป็นวงกลม ถ้ามันฝืดไปใช้ออยนะคะ ใช้ออยร่วมด้วย โอเค พอบาคลายแล้วนะคะ เราจะนวดไปทั้งสองข้างเลยก็ได้ บ่าคลายแล้วเราก็จะมาโฟกัสตรงโซนที่มีปัญหาค่ะ ฉีดสเปรย์ลงไปนิดหนึ่งนะคะ ขอบสะบักอยู่ไหนเอ่ย ขอบสะบักอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เราจะไม่นวดลงบนกระดูกนะคะ แต่เราจะนวดระหว่างกระดูกบริเวณนี้ค่ะ คลายไปก่อน คลายไปก่อน คลายไปให้ทั่ว รวมถึงทางด้านนอกตรงนี้ด้วย เพราะอย่างที่ทราบกันกล้ามเนื้อเขาทำงานเป็นกลุ่มค่ะ ถ้า ตรงส่วนไหนมีปัญหานะคะ ตรงกลุ่มอื่นๆเขาก็จะมีปัญหาตามไปด้วยนะ โอเคอะ ใช้ปลายนิ้วคลึงไปช้าๆ ระหว่างกระดูกสะบักกับ กระดูกสันหลังนะ กระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้ สะบักอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้ปลายนิ้วไปก่อน คลึง โอ้โห ตรงนี้เป็นก้อนเลย ก้อนใหญ่เลยนะ ต้องค่อยๆ คลึงไปค่ะ เดี๋ยวก้อนที่มันแข็ง หนาตัวขึ้น ก็จะ ค่อยๆคลายลง แต่เราจะต้องใจเย็นหน่อยนึงนะคะเราจะไม่ไปแบบ รีบไปคลายปมเพราะว่าบางทีเรากดแรงเกินไปรีบเกินไปอาจจะบาดเจ็บตามมาได้ คลายไปสักพักแล้วค่ะทุกคนตรงนี้ เราโอเคเดี๋ยวเจอปุ่มนะคะตรงนี้ ขอเน้นนิดหนึ่ง โอเคอ่ะ เอาแขนวางขึ้นมานะคะวางขึ้นมา ถ้าใครอยากทุ่นแรงก็สามารถที่จะ ใช้ศอกได้แต่ต้องระวังนิดนึงนะเราจะไม่ใช้ศอกแหลมปักไปปึ้งแบบนี้ค่ะเราจะใช้แค่สันสันของศอกนะกดลงไปอ่ะ วางแขนนิดนึงค่ะทุกคนนะคะเราก็จะสามารถ สัมผัสได้ว่ามันมีช่องว่างของกล้ามเนื้อตรงนี้เป็นสันขึ้นมาเราอย่าไปกดตรงนี้นะ ตรงนี้คือกระดูกค่ะนะคะกด ใต้สันนี้ไป พื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะกดได้ค่ะอ่ะเมื่อกี้เรานวดเตรียมกล้ามเนื้อเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็แขนวางแบบนี้นะ กดลงไปฟุบเบาๆเบาๆ ค่อยๆเลื่อนจุดมาค่ะ กด กดค่ะ พอกดไปสักประมาณ สามถึงห้า รอบนะ เราสามารถสลับมาใช้นิ้วได้การใช้นิ้วก็จะทำให้เราสัมผัสได้มากขึ้นค่ะว่าความตึงความหย่อนของกล้ามเนื้อเป็นอย่างไรบ้างนะ อืม จากก้อนใหญ่ๆเนาะตอนนี้ก็เริ่มคลายแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มคลายแล้ว สำหรับการสาธิตนะคะก็เป็นเพียงบางส่วนเล็กๆเท่านั้นในการรักษาอาการสะบักจม จริงๆแล้วมันยังมีหลายองค์ประกอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายร่วมด้วยการปรับพฤติกรรมนะคะ แต่ว่าวันนี้ตัดมาให้สั้นๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้รบกวนคอมเมนต์เก้าเก้าลงมาให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ